สิ
ค่ะตอนนี้ยายกำลังเผาหน่อไม้นะคะคุณผู้ชม
อัน น่ะเผาหน่อไม้เผาเสร็จแล้วก็สิถ้าเคียน
กระเคี่ยนแกง
เอ้ยเคียนแกง
ค่ะ
อืม
นี่ค่ะคุณผู้ชม มันก็จะหอมอร่อยนะคะคุณผู้ชม
เอ้ยเคียนแกง
ถ้าเราไม่ไม่แกงแบบสดๆก็เผาแบบนี้เนาะ
จ้า
แล้วก็จะซุปอะไรเงี้ยมันก็จะอร่อยค่ะคุณผู้ชมคะ
เผาเสียละ
โอเคเนี่ยค่ะ เผาเผาให้เขา
อ่า
เดี๋ยวมาดูตอนที่เผาเสร็จเนาะ
อ่า จ้า
เผาเสร็จแล้วยายทำยังไงต่อ
เออ
นะคะคุณผู้ชม
เผาเสร็จแล้วก็เอาไว้กับถ้าเคียน
เออค่ะโอเคค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคะคลิปนี้นะคะยายเมงก็สับหน่อไม้มานะคะ แล้วก็เอาจะเอามาเผานะคะ เผาแล้วก็จะไว้แกงไว้ซุปนะคะ
ที่
ค่ะตอนนี้ยายกำลังเผาหน่อไม้นะคะคุณผู้ชม
อัน น่ะเผาหน่อไม้เผาเสร็จแล้วก็สิถ้าเคียน
กระเคี่ยนแกง
เอ้ยเคียนแกง
ค่ะ
อืม
นี่ค่ะคุณผู้ชม มันก็จะหอมอร่อยนะคะคุณผู้ชม
เอ้ยเคียนแกง
ถ้าเราไม่ไม่แกงแบบสดๆก็เผาแบบนี้เนาะ
จ้า
แล้วก็จะซุปอะไรเงี้ยมันก็จะอร่อยค่ะคุณผู้ชมคะ
เผาเสียละ
โอเคเนี่ยค่ะ เผาเผาให้เขา
อ่า
เดี๋ยวมาดูตอนที่เผาเสร็จเนาะ
อ่า จ้า
เผาเสร็จแล้วยายทำยังไงต่อ
เออ
นะคะคุณผู้ชม
เผาเสร็จแล้วก็เอาไว้กับถ้าเคียน
เออค่ะโอเคค่ะ
อืม
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ยายเมงนะคะกำลังเขี่ยนหน่อไม้นะคะหลังจากที่แกเผาเสร็จแล้วนะคะ รอให้เขาเย็นเนาะ แล้วก็ล้างน้ำก่อนใช่ไหมคะยาย
จ้าล้างน้ำออก
ล้างน้ำแล้วก็เขี่ยนเขี่ยนนะคะเขี่ยนเขี่ยนเสร็จแล้วก็ไปแกงเนาะ ไปแกงแล้วก็จะซุปก็ได้เนาะ ค่ะ
แกงได้สุกได้
ยาย
แกงแล้วก็ สุกกันนะ
แกงแล้วค่อยซุป หรือว่าไม่ซุปก็กินแบบแกงๆอะค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะยายก็จะเขี่ยนเขี่ยนจน
แกงแล้วก็สุก
ค่ะ ค่ะเดี๋ยว เขี่ยนเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก็มาดูวิธีการแกงสูตรของยายเมงนะคะ นี่หน่อไม้สดๆเลยมันมันเอาเอาไป เอาไปเผาแล้วมันก็จะหวานหวานนะคะคุณผู้ชม หวานอร่อย ซุปก็อร่อย ค่ะใช้ส้อมนะคะคุณผู้ชมใช้ส้อม เนี่ย ทำให้มันแบบ เป็นชิ้นเล็กๆ มันก็จะนิ่มนะคะคุณผู้ชม ถ้าใช้ส้อมขูดๆเงี้ยมันจะนิ่มแล้วก็มันจะเข้ากับน้ำซอสได้ดีค่ะน้ำแกงได้ดีค่ะ ถ้าเรามีดสับๆเนี่ยมันก็จะต่างกันนะคะถ้ามีดสับๆนี่ขีดๆอย่างเงี้ยมันจะชิ้นเล็กชิ้นน้อยโอเคนะคะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมยายก็นะคะ เคียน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 นะคะได้เสร็จแล้วนะคะ
อืม สวัสดีค่ะ
ยายนี่ก็
เขียนแล้วแล้ว
เขียนอะไรกันนะ เอาเอาส่งให้ดูนะ
อ่า
ส่งให้มั่งเนี่ยว่ามันเป็นไงข้างใน เส้นเขาเป็นยังไงบ้างสวยไหม คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ นี่โอเคค่ะเดี๋ยวค่อยชมขั้นตอนต่อไปนะคะ
จ้า
ค่ะคุณผู้ชมคะยายก็เอาเกลือเกลือใส่แล้วก็ขยำขยำเนาะ
เออ แก ขยำออก
ขยำออก
เนี่ย น้ำอยู่กับเขาเอง
อืมค่ะน้ำก็ออกมาจากหน่อไม้
นะ
นะคะคุณผู้ชมหลังจากที่เคี่ยนเคี่ยนแล้วเนาะแล้วก็เอาเกลือใส่แล้วก็ขยำ
น้ำออกจากหน่อไม้ แก เนี่ย
ขยำเพื่ออะไรคะ
ขยำไม่ออกก็จะไปต้ม
ขยำเพื่ออะไรทำไมต้องเอาเกลือใส่ด้วย
เออใส่ออกให้มันเศร้าขม
อ๋อนั่นแหละคำนั่นแหละคำคำคำถามที่ต้องการคำตอบ
กับบัดนี้ก็ไป ก็ไปต้ม
เมื่อให้มันเฟียนนะคุณผู้ชมค่ะให้มันแบบมีรสชาติ
จ้า ไปต้ม
จืด จืดอร่อยโอเค
ต้มแล้วก็มายองน้ำยานางแกงใส่
ทีนี้ก็เอาไปต้มอีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะ
จ้า
ต้มต้องไปต้มหรือแกงได้เลยไหม
ต้ม จ้าต้มอีกรอบหนึ่ง
เอาต้มอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมค่ะเอาน้องขอลองชิมดู
จ้า
ว่าตอนนี้เป็นยังไง
กินมังเปียงเข้ม
มันมันโอเคแล้วมันมันไม่ขมอ่ะมันโอเคแล้ว
ขมวะ
ไม่ขมมันค่อนข้างหวาน
อ่า บ่ขมกันนั่น
อืมก็อร่อยอ่ะโอเคเราดูขั้นตอนต่อไปนะคะ